ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ก็เป็นแนวทาง หนึ่งกันยา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับผมใบนี้ครับเจ้าสัว เบ่งปันแนวทางดับล่างนะเบ่งปันดับศูนย์นะ เบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียวนะ ก็แนวทางที่แล้วก็ ดับหนึ่ง แนวทางใหม่นี่เบ่งปันดับศูนย์ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ เบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ ยืนสองตัวบน ก็ เบ่งปันคู่เดียวนะห้าเก้า เบ่งปันคู่เดียวห้าเก้านะ ก็ ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันยืนนะ ยืนเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับผม ก็ เบ่งปันคู่เดียวห้าเก้านะต่อไปครับผม ใบนี้ครับเบ่งปันแนวทางหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะเบ่งปันสองตัว หลักร้อยหลักหน่วย แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันห้ากับหกนะท่านห้ากับหก แนวทางที่แล้วสามหกผ่านหก ผ่านหกหลักสิบนะ แนวทางใหม่นี้ครับห้าแปดนะท่านห้าแปด แบ่งปันห้าแปดแนวทางหลักร้อยนะหลักร้อย หลักร้อยหลักหน่วยนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่สองตัวนะท่านสอง สูตรจับคู่นะ แนวทางที่แล้ว ห้าศูนย์สามผ่าน สามสามหกผ่าน ศูนย์สี่หนึ่ง ผ่านแปดหกเจ็ดผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ ห้าหก กับเจ็ดแปดจับคู่ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ดหกแปดนะ ห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดนะก็ขอบคุณมากครับ ข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันชุดเดียวนะท่านเจ็ดห้าสองนะเจ็ดห้าสอง และก็ เจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ด สามเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดห้าสองเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ด ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันสิบหน่วยตัวเดียวเนาะสิบ สิบหน่วยนะสิบหน่วย สิบหน่วย บนนะแนวทางที่แล้วสิบก็แบ่งปันหก ห้าหกพันหก แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าหก ห้าหกนะ แบ่งปันห้าหกแนวทางที่แล้วก็ผ่านหก เราไปชมหลัก หน่วยกันบ้าง หลักหน่วยแนวทางที่แล้วเจ็ดแปด เจ็ดแปดก็พันเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดแปดนะเจ็ดแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ท่านผู้ชมครับท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ อินทรดับดับล่าง อินทรดับล่างนะ แบ่งปันดับศูนย์นะ ท่านก็แบ่งปันดับตัวเดียวศูนย์ เดี๋ยวท่านที่แล้วก็ดับหนึ่งผ่านดับสี่ผ่านดับสี่ผ่าน ดับสามผ่าน ดับสองผ่านนะท่านดับสี่หลุดนะ สี่หกหลุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง สิบ สิบล่าง สิบล่างนะตัวเดียวนะ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตนะท่าน ตัวเดียวตัวเดียวเนาะหลักสิบนะ สอง สอง แปดนะท่านในท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปันสอง แบ่งปันสองนะในท่านที่แล้วก็สอง สี่หกก็แบ่งปันสี่นะท่านในท่านหลักสิบนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลนะที่แบ่งปันอย่างเร็ว ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับแพนแพน แบ่งปันตารางห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า แล้วก็แบ่งปันคู่ห้า เจ็ด หก เจ็ด ห้า แปด สาม หนึ่ง สาม เจ็ด หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า หก แปด ห้า หก เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง ขอบคุณมากครับข้อมูลนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางดับล่าง ญ้ออินเตอร์แบ่งปันดับดับแปด ดับตัวเดียวแปดนะ ญ้ออินเตอร์ เจ้าของแนวทาง แนวทางที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับแปดตัวเดียวขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ท่าน ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางของที่ล่าง แบบห้าตัวนะ ของที่ล่างแบบห้าตัว หนึ่ง สี่ หก แปด เก้านะ หนึ่ง สี่ หก แปด เก้า สี่ตัว ห้าตัวนะท่าน ห้าตัวนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง สิบหน่วยล่างห้าตัวคงที่ครับผมนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านแปดนะผ่านแปด ก็ผ่านแปดครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับนะ บนตัวเดียวนะท่านบนตัวเดียวเนาะ ท่านก็แบ่งปันตัวเดียวสี่นะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะผ่านศูนย์ก็ผ่าน สามก็ผ่าน สี่ก็ผ่าน เจ็ดก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันสี่นะแบ่งปันสี่ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแรงครับผม ใบนี้ครับท่านผู้ชมแนวทางเด่นล่างนะแนวทางเด่นล่าง แบบ แบบสี่ตัวครับท่าน แบ่งปันแนวทางล่างแบบสี่ตัว สองสามแปด เก้านะสองสามแปดเก้านะ ก็แนวทางที่แล้วก็แปดเก้าสี่ห้า ผ่านแปดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองสามแปดเก้า ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะเราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็ขอบคุณอย่างมากครับผม